เอ็ดดี้ ฮาว นายใหญ่ นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด ยังมีความหวัง พาลูกทีมลุ้นตำแหน่ง ท็อปโฟร์ เพื่อที่จะได้โควต้า เล่นถ้วย แชมเปี้ยนลีก อีกรอบ ในฤดูกาลหน้า หลังทัพ สาลิกาดง เล่นได้อย่าง ยอดเยี่ยมเกมบุกอัด ฟอเรสต์ สามต่อสอง คำกล่าวของเอ็ดดี้ ฮาว หลังจากการแข่งขันที่นิวคาสเซิลชนะฟอเรสต์ได้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจและความพยายามของทีมในการต่อสู้เพื่ออันดับท็อปโฟร์ของตารางพรีเมียร์ลีก การกล่าวถึงการแสดงให้เห็นถึงสปิริตในการคว้าชัยชนะและการตอบสนองต่อความกดดันได้ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทีมสามารถรักษาความหวังในการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกได้ การยกย่องบรูโน่ กีมาไรสำหรับผลงานในเกมนั้นแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเขาต่อทีม โดยเฉพาะการสร้างความแตกต่างและการจบสกอร์ได้อย่างวิเศษ นอกจากนี้ ฮาวยังชี้ให้เห็นถึงประเด็นที่ทีมต้องปรับปรุง เช่น การจัดการกับเกม โต้กลับของคู่แข่งที่ไม่ดีพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมจะต้องทำงานกันต่อไป การกล่าวถึงความรู้สึกดีขึ้นหลังจากชนะเกมเยือนสองนัดซ้อนนั้น เป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมกำลังเดินในทิศทางที่ถูกต้องและมีแนวโน้มที่จะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาล อย่างไรก็ตาม การตามหลังสเปอร์ สิบเอ็ด แต้ม อาจเป็นความท้าทายที่ใหญ่ แต่ด้วยสปิริตและความมุ่งมั่นของทีม ความหวังในการคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกยังคงมีอยู่